ขับเดิมๆ ยอมเดินดีกว่า วัยรุ่นจ๋ามา จัดให้สายซิ่งวัยรุ่นหนุ่มโรงงาน สาวโรงงานอีกคันหนึ่งเป็น4ประตู LDA ปี 2021 นะหนุ่มสาวโรงงานแล้วบอกว่าขับเดิมๆยอมยางดีกว่าไอ้เสมปัดโถ โคตรโพแท้ เอาสายซิ่งสายซิ่ง นะท่อแซดเสียงหวาน นะถอยออกมามือกล้องเลยจะเหยียบเบิ้ลตัดสับระเบิดได้ฟัง <laughs> แต่งพอได้หยอกมาน้อย นะ เครื่องก็เดิมๆนะมีอินเตอร์ข้างหน้านะซิ่งเล็กน้อย นะท่อแซด นะขับเดิมๆยอมเดินดีกว่าฟรีดาวน์ ผ่อนเพียงแค่10,000เดียว ออกวันนี้ผ่อนปีหน้าปี 68 มกราคมกุมภาโปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 10 ปี